สวัสดีค่ะทุกคนเราอยู่ที่สถานีกลางบางซื่อหรือกรุงเทพอภิวัฒน์นั่นเอง ตรงนี้นะเขาเรียกว่าจุดน้ำพุนู่นจะเรียกว่า หมอชิดเอาไว้ขึ้นรถตู้รถทัวร์นะและตรงนี้เขาเรียกว่าประตู 4หรือว่า Gate 4นะคะ Gate 4เนี่ยก็จะมีร้านอาหารหรือตั๋วรถไฟสแกนนี่ ขบวนรถขาออกมาเชียงใหม่กันตังอุบลราชธานีชลาขายตั๋วอยู่ตรงนู้น แล้วก็มีที่ให้นั่งพักเดี๋ยวจะพาไปดูศูนย์อาหารกัน ว่ามีอะไรกินบ้าง ที่จอดรถอ่ะจะอยู่ชั้นใต้ดินนะทุกคนเบเกอรี่
ให้บริการฟรีแก่ผู้โดยสารในสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์
เยอะเลย แฟร์บางซื่อ
สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ รถโรงพยาบาลรามาธิบดีรถไฟกรุงเทพ
ร้านลูกชิ้นฮาลาลนะคะ
เพื่ออำนวยความสะดวกสามารถใช้บริการได้ที่
น่ากินมาก ครับ อันนี้นะคะ ลองแลป่ะนี่ร้านขนมแล้วก็ร้านน้ำ